สวัสดีค่ะ ทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง AND TWIN อย่างเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่า เรื่องราวที่แม่น้องจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับว่าทำงานครั้งแรกที่อเมริกา งานที่เราทำเป็นอย่างไร
1 วันต้องทำอะไรบ้าง
แม่น้องก็ขอเริ่มเลยนะคะ โรงเรียนแรกนะคะ ที่แม่น้องต้องไปทำจะชื่อว่า North Lake ค่ะ ห่างจากบ้านเราประมาณ 17-18 กิโลค่ะ แต่ถือว่าไกลนะ เพราะว่า 1 วันเนี่ยเราทำงานแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเราขับรถไปถึงตรงนู้นน่ะ ก็ถือว่าค่าใช้จ่ายแพงค่าน้ำมันแพงนะคะ แต่แม่น้องไม่คิดมากค่ะ เพราะแม่น้องคิดว่าเป็นการเรียนรู้งานนะคะ แล้วพอเราแบบรู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเราไปที่โรงเรียนต่างๆนะคะ ใกล้บ้านบ้าง ไกลบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปถึงนะคะเราก็กดกริ่งหน้าโรงเรียนมันจะเป็นกล้อง แล้วเขาก็เห็นว่าเรามีป้ายว่าทำงานในโรงอาหารใช่ไหมเขาก็เปิดให้เราเข้ามา แต่ระบบที่อเมริกาเนี่ยดีมากๆ ถ้าคุณเป็นคนนอกคุณห้ามเข้าโรงเรียนโดยแบบว่าไม่รับอนุญาต ประตูทุกบานเขาจะต้องกดปุ่มล็อกปึ๊กแล้วถึงเข้าไปได้ กดปุ่มล็อกอีกที่หนึ่งปึ๊กถึงเข้าไปได้ พอไปถึงฟึบแม่น้องก็ตอกบัตรในคอมพิวเตอร์ มันจะไม่เป็นกระดาษแบบสมัยก่อนแล้วอะมันก็ พิมพ์พิมพ์พิมพ์บาร์โค้ดของเราก็เข้าไปฟึบก็แนะนำตัวเสร็จเรียบร้อย ทุกโรงอาหารเลยส่วนใหญ่จะมีแค่ 3 คนค่ะ ผู้จัดการแล้วก็ผู้ช่วย 2 คน แม่น้องก็เป็นผู้ช่วยใช่ไหมคะ แต่แม่น้องต้อง train ประมาณ 5 วัน ฟึบพอถามรายละเอียดส่วนตัวเรียบร้อยเขาก็เริ่มสอนเลยค่ะ เพราะงานที่นี่นะคะมันเป็นงานที่ต่อเนื่องคล่องแคล่ว ว่องไว ก็เป็นลำดับลำดับลำดับ ที่นี่เขาจะเสิร์ฟทั้งหมด 2 ครั้งก็คืออาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวัน แต่นี่แม่น้องก็เพิ่งรู้นะคะ คือเขาจะให้มาครั้งละ2 classroom แบบป2ป3ป4ป5อนุบาลป1หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมาทีละ2ชั้นเรียนอ่ะ มันจะได้แบบว่าไม่แน่นมากอะไรอย่างเงี้ยพอโรงอาหารมันจะไม่ค่อยใหญ่ แต่คือช็อกมากๆเลยพอไปถึงฟึบเราก็ล้างมือก่อนใส่ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนนี่เขามีให้เราฟรีแต่หมวกนี่เราต้องซื้อเอง และชุดที่เราใส่ส่วนใหญ่เขาก็จะให้เราใส่อะไรที่แบบสีดำๆให้ดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย และรองเท้าก็ต้องเป็นผ้าใบห้ามเห็นนิ้วเท้า เล็บมือก็ห้ามทา แล้วก็ต้องให้สั้น เครื่องประดับจิวเวลรี่อะไรก็ห้ามใส่หมดเลย แหวนแต่งงานใส่ได้ แต่ต้องเป็นแหวนแบบเรียบๆไม่มีเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ดูสะอาด ล้างมือเสร็จใส่ถุงมือฟึบ และถุงมือนะ เปลี่ยนวันละเป็น10-20คู่อะถ้าเปื้อนหน่อยก็ต้องเปลี่ยน เปื้อนหน่อยก็ต้องเปลี่ยน สมมุติคุณไปทำผักผลไม้เสร็จ คุณก็ต้องเปลี่ยน พอคุณไปจับโปรตีน พวกเนื้อสัตว์ พวกเบอร์เกอร์ก็ต้องเปลี่ยน พอคุณมาทำเกี่ยวกับอาหารกระป๋องนมอะไรเงี้ย คุณก็ต้องเปลี่ยน เริ่มแรกเลยเขาก็สอนแม่น้อง โอ้โห ตกใจมาก ยกถาดมาใหญ่ๆนะ แล้วก็มันจะเป็นน้ำแอปเปิลแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็ปิดฝาประมาณ100กว่าถ้วย แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะมาแบบอ่ะฮืออ่ะฮืออย่างนี้ไม่ได้นะ คุณต้องอย่างนี้ฟึบฟึบฟึบเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะไม่เสร็จทันเวลา มันมีหลายอย่าง เสร็จแล้วก็ล้างผลไม้บางทีก็เอาส้มมาตัด ล้างส้มเสร็จก็มาตัดใส่เครื่องฟึบฟึบฟึบแบบหั่นส้มเป็นซีกๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไปจัดสลัดบาร์ตัวอย่างอย่างเช่นอาหารเช้านะคะ ก็จะมีนมรสจืด นมพร่องมันเนย เสร็จปุ๊บก็ต้องมีผลไม้ให้เลือกอีก3อย่างนะ แล้วก็อาหารที่กินก็จะมี3อย่างคือซีเรียล3รสชาติ แล้วก็จะมีอาหารที่แบบทำสดๆร้อนๆเลย ก็อย่างเช่น French toast หรือไม่ก็ garlic bread อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และถ้าอาหารร้อนๆที่คุณทำนะ ก็ต้องมีการเช็คอุณหภูมิตลอดเวลา อย่างเช่นมันต้องร้อนที่อุณหภูมิ 165 องศาฟาเรนไฮต์เนี่ย คุณก็จะมีที่จิ้ม ต้องให้ได้มาตรฐานตลอด เอาออกจาก oven มา ก็ต้องเอาไปใส่ที่ ตู้ร้อนๆ เพื่อที่จะให้คงคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โหมากๆเลยเนอะ อาหารนั่นนะมันจะแบบว่าร้อนอุ่นสุดๆเลยใช่ป่ะลูก Are you okay? <laughs> ทำไมคะดูเหนื่อยอย่างนั้นนะลูก <laughs> จะไปแล้วเหรอ โอเค ไปเลย โอ้ไอวี่มาแทน อ่ะค่ะ ต่อเราจัดแจงอาหารเสร็จ เสิร์ฟอาหารเด็กเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็มาเตรียมอาหารกลางวัน อาหารกลางวันก็เหมือนกันค่ะ ต้องมีผัก3อย่าง ไม่สลัด ก็แครอทนี่ยืนพื้น แตงกวา แล้วผลไม้ก็ต้องมีให้เลือกอีก3อย่าง แล้วอาหารก็มีให้เลือกอีก3อย่าง อย่างเช่นบางวันก็คือ macaroni and cheese chicken nugget burrito อย่างเงี้ยค่ะ พอเราไปทำจริงๆเราก็อึ้งนะ อย่างเช่นเด็กหนึ่งคนเนี่ย ต้องมีผัก มีผลไม้ แล้วก็มีโปรตีนในหนึ่งจานที่เขาเลือก ถ้าเขาแบบไม่มีผลไม้ มีแต่ผัก เขาก็ต้องเดินกลับไป ไปเอาผักมา หรือถ้าไม่มีผลไม้ก็ต้อง พนักงานก็ต้องเดินกลับไปบอกให้เอาผลไม้ คือแบบต้องให้ครบถ้วน แต่เด็กบางคนเนี่ยเขาหยิบไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นข้อบังคับให้หยิบใช่ไหมคะ เด็กก็กินไม่หมดน่ะ พอกินอาหารอะไรเสร็จนะจะเห็นเลยอะว่าแบบอาหารเหลือเยอะมากอะบางทีเด็กเขาเอาไปเขาไม่ชอบเขาก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเช้าจะเสิร์ฟตอน 9:15 แล้วก็มาทีละ2ชั้นอย่างที่บอก เสร็จปุ๊บ 10:15 เนี่ยก็จะเสร็จหมดแล้วตอนนั้น จากนั้นก็เซตอาหารกลางวัน อาหารกลางวันเขาก็จะเริ่มมากลุ่มแรกก็คือ 11:15 จนถึงบ่ายโมงสิบห้า คือเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเด็กที่อเมริกาเนี่ยเหมือนแบบกินทั้งวันเลยอะไอ้กลุ่มแรก 9:15 11:15 มาอีกแล้ว อีก2ชั่วโมงมาอีกแล้ว คือไม่รู้ว่าเขามีเวลาเรียนได้ยังไงนะคะ แม่น้องมีความรู้สึกว่าเขามีแต่เวลากิน เพราะเวลาบ่าย3โมงก็กลับบ้านแล้วอะ เรียนตอนไหนเนี่ย พอพักกลางวันก็เล่นอีกชั่วโมงหนึ่งอะคือแบบเหมือนไม่ได้เรียนเลย เหมือนมาแล้วก็กินกินกินแล้วก็กลับบ้าน <laughs> พอหนึ่งรอบของเด็กมานะคะ เสร็จไปปุ๊บ สิ่งที่เราต้องรีบทำเลยก็คือเช็คว่าผักผลไม้ นมเนี่ยยังมีเยอะพอต่อเด็กกลุ่มต่อไปไหม ถ้าไม่พอเราก็รีบเติม รีบเติม รีบเติม แล้วก็พวกอาหารพวกโปรตีน พวกแซนด์วิชอย่างเงี้ยมีพอไหม ถ้าไม่พอก็ต้องให้เขาทำเพิ่ม แต่ส่วนใหญ่เลยคนที่มีประสบการณ์เขาก็จะรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องทำประมาณกี่อัน มีเด็กกี่คน เด็กส่วนใหญ่ชอบเมนูแบบไหน ทำแบบไหนเยอะแบบไหนน้อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเลือกให้เลือก 3 อย่างใช่ป่ะแบบที่พูดไป พอเสร็จทุกกลุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาเก็บล้าง แต่แบบที่นี่นะคือทิ้งของมากๆเลย ถ้าผักสดผลไม้ที่แบบว่าไม่มีในแพ็กเกจนะ อย่างเช่นถ้าแอปเปิลเป็นลูกๆอย่างเงี้ยเขาเก็บได้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าส้มที่ตัดเป็นชิ้นๆนะ ถ้าเหลือวันนั้นเขาก็จะทิ้งเลยใส่ถังขยะ พวกถั่วแดงถั่วดำถ้าวันไหนเสิร์ฟนะ เหลือเสร็จวันนั้นเขาก็ทิ้งเลย ถ้าพวกแครอทที่อยู่ในถุงพลาสติกเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะเก็บไว้เสิร์ฟอีกวันหนึ่งได้ แต่ส่วนพวกโปรตีนพวกแซนด์วิชอย่างเงี้ยถ้าเรายังเสิร์ฟไม่หมดวันนี้นะ เหลืออีก 15 ชิ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วพรุ่งนี้ก็เอามาอุ่น แล้วก็เสิร์ฟต่ออีก 15 ชิ้นให้หมดไป คือจะไม่ทิ้ง แต่เขาก็มีกำหนดการว่าอาหารทุกอย่างต้องเสิร์ฟให้หมดภายใน 1 วัน หรือไม่ก็ 2 วัน ถ้าวันที่ 2 ไม่หมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้เขาจะต้องทิ้งให้หมด เขาจะไม่เสิร์ฟวันที่ 3 เด็ดขาด เพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โอ้โหพอเห็นของทิ้งถังขยะนะ เสียดายมากๆเลยอะ่ะ แม่น้องก็ถามเขาว่าเออทำไมไม่เอาของเหลือเนี่ยเอาไปบริจาคให้แบบคนที่แบบไร้บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกมาว่า ตอนนั้นน่ะเคยมีอาหารเหลือแล้วก็เอาไปให้คนอดอยากต่างๆ ใช่ไหมแล้วปรากฏว่ามันมีfeedback กลับมาว่าพวกเขาอะท้องเสีย เขาก็เลยมีกฎว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่อยากได้รับอาหารหรือของเหลือที่เหลือจากโรงเรียนน่ะ คุณจะต้องมีตู้เย็นมาใส่ ตู้เย็นจะใบเล็กหรือใบใหญ่ก็ได้นะคะ คือเขาจะไม่ให้คุณเอาไปแบบว่าตามอุณหภูมิธรรมชาติอย่างเงี้ย เพราะเขากลัวคนกินจะมีปัญหา แล้วก็จะทำให้บริษัทเขามีปัญหาด้วย ทีนี้ก็เลยไม่มีใครมาเอาไปค่ะ เพราะใครจะมาซื้อตู้เย็นเพื่อจะมารับของเหลือใช่ไหมก็เลยทิ้งไปตามระเบียบทิ้งเยอะแยะทิ้งมากมาย หลังจากที่เราเก็บกวาดของอะไรเสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการล้างค่ะ ถาดต่างๆที่ใบใหญ่ ๆ นะ เราก็ต้องเอามาล้างน้ำยาล้างแฟบเสร็จใช่ปะก็ล้างน้ำสะอาด พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องไปแช่ในน้ำฆ่าเชื้ออีก1 นาทีค่ะ มันจะเป็นเม็ดสีฟ้าๆเล็กๆอะ่ะ เป็นแบบ sanitizer พูดยังไงอะไอ้พวกตัวฆ่าเชื้อน่ะ ล้างเสร็จก็แช่ ต้องอยู่กับน้ำร้อนนะ น้ำที่นี่ร้อนมากอะ ต้องใส่ถุงมือยางอะไม่งั้นมือพองอะ1 นาทีเสร็จก็เอามาตากให้แห้ง แต่แป๊บเดียวมันแห้งอะเพราะมันเป็นพวกสแตนเลสค่ะ คือทุกวันคือล้างจานเยอะมากอะและอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ล้างจานนะ ก็จะต้องเป็นคนแบบว่าเตรียมอาหารสำหรับพรุ่งนี้เลย เขาก็จะเอามาออกมาจากช่องแช่แข็งฟึบ เอามาเตรียมใส่ถาดแยกกระจายกระจายเสร็จ แล้วก็ต้องผูกพลาสติกห่อให้ดีให้สะอาด จากนั้นก็เอาไปใส่ตู้เย็น มันจะได้หายแช่แข็ง พออีกวันหนึ่งก็ทำเมนูนี้ พอของพรุ่งนี้เสิร์ฟเสร็จก็เตรียมของ วันต่อไปอย่างเงี้ยเรื่อยแบบเป็นระบบทุกวันทุกวัน แล้วพอแม่น้องล้างจานอะไรเสร็จนะคะ สิ่งสุดท้ายก่อนกลับบ้านทุกวันเลยที่เราแล้วก็เพื่อนร่วมงานเราต้องทำหรือไม่เราก็ทำคนเดียวก็คือ กระป๋องน้ำยาล้างจานชุบผ้า และอีกอันหนึ่งก็กระป๋องเล็กๆฆ่าเชื้อ ตอนแรกก็ ใส่แฟบแล้วก็ถูทุกที่เลยนะ เคาน์เตอร์ คอมพิวเตอร์ ตู้เย็นข้างนอกข้างใน oven เตาอบข้างนอกข้างในเสร็จ แล้วก็เอาฆ่าเชื้อ เช็ดตามทุกที่ ทุกวันเนี่ยรอบโรงอาหารเนี่ย แต่ส่วนถังขยะเนี่ยภารโรงที่นี่เขาจะมาเป็นคนเอาไปเก็บ แล้วก็ที่พื้นภารโรงเขาก็จะเป็นคนทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ เปลี่ยนโรงเรียนไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกโรงเรียนจะมีวิธีการทำแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆบางโรงเรียนที่เราไม่เคยไป พอเราเข้าไปใหม่ เราก็ต้องถามเขาอีกว่าของเก็บอยู่ตรงไหนทำยังไง เพราะบางที่นะ ก็ไม่ต้องตักน้ำผลไม้ใส่ถ้วย ก็ใส่ถาดใหญ่ๆ แล้วก็ให้เด็กตักเอง มันแล้วแต่บางที่ไง บางที่ก็หั่นส้มแล้วก็มาใส่ถ้วยเล็กๆ บางที่ก็หั่นส้มใส่ถาดอย่างเงี้ยก็ แล้วแต่ you แล้วกัน I ก็ทำตามอย่างที่ you สอน I พอจะเรียงของใส่ถาดใหญ่ๆ เพื่อจะเอาไปอบอย่างเงี้ย บางที่ก็ต้องใส่กระดาษรองแผ่นเดียว บางที่ก็ใส่สองแผ่น เราก็ต้องถามเขาก่อนว่าทำแบบไหน เพราะว่าถ้าเราไปทำเหมือนกับที่อีกโรงเรียนหนึ่ง เขาก็จะมาบอกกับเราไม่ใช่นะ คุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เจอผู้คนใหม่ ๆ มากมาย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ที่แม่น้องเคยบอกว่าแม่น้องไปสมัครผิดที่จริงแม่น้องจะทำงานเป็น lunch lady ใช่ไหมคะ โชคดีสุดๆเลยอะเวลาเราไปโรงเรียนจริงๆอะเราเห็นแล้วค่ะว่า lunch lady อะเขาทำงานยังไง ยุ่งกว่าเราอีกอะต้องพูดในไมโครโฟนด้วยนะคะว่า เด็กกินดีๆ กินให้หมด เก็บใส่ถังขยะเสียงเบาๆ คุณมีเวลาอีก 3 นาทีที่จะกินแล้วคุณต้องออกไปเรียงเข้าแถวกันตรงนี้แล้วค่อยๆเดินออกไป คือพูดตลอดเวลาเลย Lunch Lady อ่ะถ้าแม่น้องทำงานตรงส่วนนั้นนะ จะไม่มีใครสามารถแบบเข้าใจ accent ของแม่น้องได้แน่ๆ เด็กๆมันต้องขำแน่ๆเลย เลยนึกในใจโอ้โชคดีมากเลยมาทำงานในโรงอาหารเนี่ยไม่ต้องพูดมาก
Wow.
ส่วนใหญ่ที่พูดก็คือแค่บอกว่ามีอาหารอะไรกินมั่ง มันก็เป็นแค่คำสั้นๆ ง่ายๆไงแต่การทักทายก็ Hi sweetie, what would you like to eat? คุณต้องการจะทานอะไรคะ บางคนก็ What do you have? เราก็บอกไปมีแซนด์วิช มีขนมปัง มีแฮมเบอร์เกอร์ มีพิซซ่าอะไรเสร็จเขาก็ชี้ว่าเขาเอาอะไรเด็กตัวเล็กๆอะ่ะ ถ้าพวกใหญ่ๆก็หยิบเอาเอง และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่แม่น้องไปทำงานครั้งแรกอาทิตย์แรกวันแรกที่อเมริกานะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และคลิปหน้านะคะ แม่น้องจะมาพูดถึงค่าแรง และเดือนแรกที่แม่น้องทำงานนะคะ แม่น้องได้ตังค์มากี่บาท แต่ชีวิตคนเราอย่าไปเทียบกับคนอื่นนะไม่งั้นคุณจะปวดหัวมากเลย ถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆฟังอาจจะขำแม่น้องก็ได้ว่า แม่น้องดีใจอะไรกันนักกันหนาเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ